สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เราอยู่สวนส้มนะครับ วันนี้ สิ่งที่ผมจะมาทำวันนี้ก็คือการคัดผลส้มนะครับ การตัดแต่งผลส้ม เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้มันดกมากนะครับ ข้อเสียของมันก็คือจะทำให้ต้นโทรมนะครับ ถ้าเราไว้ลูกบางพอดี ลูกของมันก็จะโตสม่ำเสมอนะครับทำให้ได้ส้มเบอร์ใหญ่ เบอร์ใหญ่ของส้มก็คือตั้งแต่เบอร์ 5 6 7 8 นะครับ ถ้าเราได้เบอร์ 5 ถึงเบอร์ 6 ขึ้นไปนะครับ เราจะขายได้ราคานั่นเองนะครับ ผมจะมาสาธิตนะครับ หลักการเก็บส้มนะครับ หรือว่าการคัดทิ้งนะครับ ให้เราจับขึ้นมานะครับ เราจับขึ้นมา1กิ่งนะครับ ให้เราสังเกตดูว่ามีลูกติดไหม ถ้าเราเจอลูกติดกันปุ๊บเจอแล้วครับ อันนี้นะครับ ใน1ก้านนะครับ มันจะมีลูกติดกันแบบนี้ เราก็เด็ดไป1ลูก นะครับ เด็ดออกไปเลยนะครับ เด็ดแบบไม่ต้องเสียดายนะ เพราะว่าอะไร มาชมกันครับ เพราะว่าถ้าลูกติดกันแบบนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ มันเป็นที่หลบซ่อนของแมลงนะฮะ เห็นไหม อันนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าแมลงอะไรนะฮะ มันคล้ายๆกับเพลี้ยแป้งนะฮะ อยู่แบบนี้นะฮะ เราจำเป็นต้องเก็บออก1ลูกนะครับ หลักการก็ไม่ยากนะครับ เราจะใช้ประสบการณ์นะครับ แรกๆเราก็ยังไม่ชำนาญนะฮะ แต่พอเราทำไป ปี2ปีนะฮะ ถ้าเราไว้ลูกปี2ปีเราจะเริ่มชินฮะ อย่างเห็นไหมฮะ แบบนี้ฮะ มันแย่งสารอาหารกันฮะ ลูกนี้โตกว่าลูกนี้ฮะ แล้วก็ลูกนี้ออกไป อย่าไว้เยอะเกินนะครับ นี่ฮะ อันนี้3ลูกเนาะ ออกไปเลย เอาออกไปสัก1ลูก นี่ก็ติดกันฮะ ออกไปอีก อย่าไว้ลูกดกนะฮะ ถามว่าควรไว้เท่าไหร่ล่ะ อย่างกิ่งหนึ่ง ผมคิดว่า ไม่ควรไว้เกิน10ลูกอะฮะ อันนี้มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อันนี้พอดีนะฮะ 10 ลูก ไว้ประมาณนี้ได้นะครับ ให้มันห่างๆนะฮะ แต่ถ้ามันติดกัน เรายกขึ้นมาปุ๊บ อันนี้ติดกันมากนะฮะ ติดกันเหมือนรองกอง เหมือนมะไฟนะฮะ ไม่ได้ครับ แบบนี้ไม่ได้ เราก็มาคัดออก เอาลูกนี้ออกหนึ่ง นี่ยังติดกันหน่อยนะฮะ หลักการจะไม่ตายตัวนะครับ มันขึ้นอยู่กับความพอใจนะครับ ถ้าเราไว้มากไปนะครับ ต้นมันแบกรับไม่ไหว ต้นโทรมยืนต้นตายนะครับ อาจจะไม่ตายปีนี้ฮะ แต่ว่าหลังจากที่เราเก็บผลผลิตเสร็จน่ะ ตายแน่นอนนะครับ ถ้าเราไว้ลูกพอดี มันก็จะดีครับ มันก็จะเขียว แล้วก็จะสวย ได้เก็บลูกทุกปีฮะ แต่ถามว่าถ้าเราไม่เก็บได้ไหม ไม่เก็บ ไม่เก็บไม่ได้นะ เพราะว่าผลจะดกเกินไป การแต่ง ผลจะช่วยอะไร มันจะช่วยในเรื่องของ เราจะได้ลูกที่ใหญ่สม่ำเสมอนะครับ ต้นนี้ฮะยังไม่ได้เก็บนะฮะ ยังไม่ได้เก็บ มันจะดูหนา มากครับ ผลส้มดูหนา ดกมากครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นที่เราเก็บเสร็จแล้วนะครับ ที่มันบางนะครับ และนี่คือตัวอย่างนะครับ ที่เราได้เก็บออกแล้วนะครับ เราคัดผลออกเรียบร้อยนะครับ ต้นนี้ เป็นการแต่งที่ไม่หนาและก็ไม่บางจนเกินไปนะครับ สังเกตว่าจะไม่มีลูกที่ติดกันนะครับ ทุกลูกจะเป็นอิสระนะครับ เป็นอิสระ จะไม่มี2ลูก3ลูกติดกันนะครับ และเมื่อเราเก็บแล้วนะครับ เทคนิคที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ เราจะต้องมีตะกร้าหรือว่าถุงย่ามอะไรก็ได้นะครับ เพื่อเก็บส้ม ใส่นะครับ ให้มันง่ายแล้วก็ไวนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปเทใส่กระสอบนะฮะ เทใส่กระสอบอันนี้ แบบนี้นะฮะ เทใส่กระสอบ แล้วก็เอาไปทิ้งข้างสวนหรือว่าเอาไปทิ้งบริเวณที่เรากำหนดไว้นะครับ เราจะเด็ดแล้วก็ทิ้งต้น เราเด็ดแล้วทิ้งใต้ต้นส้มไม่ได้นะ ใต้โคนส้มไม่ได้ เพราะจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องเชื้อรานะครับ กับโรคแมลงตามมานะครับ สำหรับการคัดส้มออกก็มีประมาณนี้นะครับ การตัดแต่งผลส้มนะครับ ก็ขอให้คุณผู้ชมลองไปปรับ ใช้ดูนะครับสำหรับส้มหรือใช้ได้กับผลไม้หลาย ๆ ตัวครับ เช่นมะนาว หรือว่าผลไม้อื่นๆได้นะครับ เป็นการรักษาต้นส้ม แล้วก็เป็นการ รักษาคุณภาพนะครับ รักษาคุณภาพผลผลิตของส้มนะ ให้มีขนาดผลที่สม่ำเสมอนะ ขายได้ราคาดีนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ